สวัสดีค่ะ วิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนสังทองวิทยา วันนี้จะมาเรียนในเรื่องการทบทวนเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ กับครูจิ๋วกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง นักเรียนบอกลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีได้ ข้อที่สอง นักเรียนเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้ ข้อที่สาม นักเรียนสามารถระบุได้ว่าของเล่นของใช้ใดมีผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ทบทวนเรื่องการมีสุขภาพที่ดี การมีสุขภาพที่ดีคือการมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ปราศจากโรคหรือความพิการใดๆ สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะสุขภาพที่ดีอยู่สี่ข้อก็คือ ร่างกายแข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส มีความสุขและมีความปลอดภัยค่ะ ค่ะ หัวข้อที่สองคือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์คืออาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งคือโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามเกลือแร่ หมู่ที่สี่วิตามิน และหมู่ที่ห้าคือไขมัน นักเรียนต้องเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ไม่มีแมลงวันตอม ถูกหลักอนามัยนะคะ ค่ะ ส่วนอาหารที่นักเรียนไม่ควรรับประทานคืออาหารที่มีสารเพิ่มความกรอบ อาหารที่มีสีสันฉูดฉาด อาหารที่เป็นของหมักดองนะคะ แล้วก็ลูกอมนะคะที่มีสีสันฉูดฉาดมากเกินไปนะคะ นี่คืออาหารที่นักเรียนควรรับประทานและควรหลีกเลี่ยงไม่รับประทานค่ะ หัวข้อที่สาม การหลีกเลี่ยงของใช้และของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพ ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพคือ ของใช้ที่มีความแหลมคม ของใช้ที่ทำมาจากพลาสติกที่มีสีฉูดฉาด ของใช้ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดความร้อน ของใช้ที่มีสารเคมีเจือปน ส่วนของเล่นที่นักเรียนควรหลีกเลี่ยงที่มีผลเสียต่อสุขภาพคือ ของเล่นที่มีสีฉูดฉาด ของเล่นที่มีขนาดเล็ก ของเล่นที่มีความแหลมคม ของเล่นที่อาจเกิดอันตรายแก่ร่างกาย ของเล่นที่บรรจุด้วยแก๊สอยู่ภายใน และของเล่นที่มีเสียงดังหรือประกายไฟออกมานะคะ นี่คือของเล่นและของใช้ที่นักเรียนควรหลีกเลี่ยงค่ะการเรียนรู้ที่แปด
สรุปหน่วย
เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพที่ดี นักเรียนจะต้องรู้ถึงลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และไม่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ รู้จักว่าของใช้และของเล่นใด มีผลเสียต่อสุขภาพ และหลีกเลี่ยงเล่นของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพ และไม่ใช้ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพค่ะ หลังจากจบคลิปเดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย สิบ ข้อ เก็บคะแนน สิบ คะแนน ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กับหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด กันนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ